สวัสดีครับบ้านหวย Channel YouTube ครับผม ในคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับ เกี่ยวกับเลขวิ่งเลขเคลียร์บนนะครับ มีคนถามว่าเคลียร์หมายความว่าไง อันนี้ปกติเคลียร์มันก็คือเอาออกใช่ไหม อันนี้ผมเคลียร์เอาไว้นะ เอาตัวที่ไม่เอาตัวที่ไม่มีออก <laughs> ไม่มีเลขตัวนี้ ไม่มีเลขที่ว่านี้ออกนะครับ ผมจะให้ดูย้อนหลังอีกนะ คงไม่เบื่อนะครับสำหรับคนที่ดูมาแล้วทุกทุกคลิปทุกคลิปทุกครั้งนะครับ ก็มันจะมีคนเข้ามาใหม่ บ้างนะครับ คนเข้ามาใหม่ก็จะไม่ไม่ไม่เห็น ไม่เห็นสถิตินะครับ ผมก็จะให้ดูสถิติ เราจะใช้สองตัวนะครับ เราจะใช้สองแถวแรกนะครับ สีเหลืองเนี่ย เป็นตัววิ่งนะครับ เป็นตัววิ่ง เราใช้สามหรือสี่ตัวเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวเคลียร์นะครับ เลขชุดนี้นะครับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดงวดผิด สี่ตัวเนี่ยผิดอยู่งวดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เรามาดูในปีห้าแปดกันก่อนนะครับ ให้ดูตัววิ่งสองแถวนะครับ งวดแรกนี่เข้าหมดเลยนะ สีส้มจะเป็นหลักร้อย สีแดงจะเป็นหลักหน่วย แล้วก็สีน้ำเงินนี่เป็นหลักสิบนะครับ นะครับ ครับ อันนี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะ ผมจะให้ดูนะ มีผิดงวดที่สิบนะครับ ไปอยู่ตัวเลขเคลียร์แถวที่สี่นะครับ แต่จริงๆแล้วเราใช้สามแถวพอนะ ก็งวดยี่สิบเอ็ดก็ไปอยู่แถวสี่ สรุปแล้วเนี่ยเลขวิ่งสองแถวเนี่ยถูกยี่สิบสองงวดนะฮะ ที่ลงสีเหลืองเนี่ยถูกยี่สิบสองงวด ผิดสองงวดนะครับ ผิดสองงวดคืองวดสิบกับงวดยี่สิบเอ็ดนะครับ ถ้าย้อนหลังได้ก็รวยนะ ต่อไปจะให้ดูในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำหรับคนเข้าใหม่นะ คนเข้าเก่าก็ทนหน่อยนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตั้งแต่งวด ยี่สิบห้า นะ ถึง สี่สิบแปด นะ อ่า สามแถว สองแถวตัววิ่งผิดงวด ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบแปด นี่ถูกหก สิบเก้า ถูกหนึ่ง อันนี้งวด สามสิบ ผิดนะครับ สามสิบเอ็ด ที่ถูกเลขเก้านะ สามสอง ผิดนะครับ ตัววิ่งที่ผมพูดหมายถึงตัววิ่งนะ ถ้าผิดสองตัวมันส่วนมากจะไปตัวที่สามนะครับ ตัวที่สาม ส่วนมากจะอยู่ตัวที่สามไปตัวที่สี่เนี่ยน้อยนะครับ นี่ตัวที่สาม ก็ถูกมาตลอดนะครับ มาผิดงวดที่สี่สิบก็ไปอยู่ตัวที่สามนะครับ สามกับสี่นะ งวดสี่สิบห้าผิดสองตัวไปอยู่ตัวที่สามอีกนะครับ สรุปแล้วเฉพาะตัววิ่งสองแถวงวดนี้ถูกสิบเก้านะครับผิดไปห้านะครับ คือผิดหนึ่งสอง สามสี่ เลื่อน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  ขอโทษนะ ฮะ ก็ผมพยายามจะปิดไอ้ที่ไม่เกี่ยวข้องเอาไว้นะจะได้ดูชัดๆนะครับ สรุปแล้วงวดปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านี่ผิดตัววิ่งไปห้างวดนะครับผิด แล้วก็ถูกสิบเก้านะครับต่อไปให้ดูในสองพันห้าร้อยหกสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ <coughs> งวดสี่สิบเก้า ถึงเก้า ถึงเจ็ดสิบสองนะ ไปดูสามแถวนะสามแถว สองแถวตัววิ่งนะครับ ก็ถูกถูกมาผิดห้าสิบหกไปอยู่ตัวที่สามนะครับ ห้าสิบเจ็ดนี่ผิดสี่ตัวเป็นงวดเดียวนะฮะงวดเดียวในร้อยสามสิบเอ็ดงวดนะครับ ที่ไม่ถูกเลยมันไปอยู่ตัวที่ห้านะครับ เลขแปดไปอยู่ตัวที่ห้าซึ่งผมไม่ได้ให้ดูแถวห้านะ เลขแปดเป็นอยู่ตัวที่ห้ามาหลักร้อยนะฮะ พอระบบคุกกี้มันไม่ผิดเลยนะครับมาผิดงวดหกสิบสามเลขวิ่งนะครับไปอยู่ตัวที่สาม ตัวหก หกสิบหกไปอยู่ตัวที่สามเหมือนกันนี่เหมือนกันเลยนะมาเลขสี่เหมือนกัน ครับเลขสองศูนย์ก็เหมือนกันนะ ในปีนี้ถูกยี่สิบงวดนะครับผิดไปสี่งวดนะครับผิดไปสี่งวด ต่อไปให้ดูในปีหกหนึ่งนะครับหกหนึ่ง เจ็ดสิบสามถึงเก้าสิบหกนะครับ ตัววิ่งให้ดูตัววิ่งนะผิดงวดเจ็ดสามเจ็ดสี่นะครับ อยู่ตัวที่สามหมดเลยนะ เจ็ดหกนะครับอยู่ตัวที่สามเจ็ดแปดอยู่ตัวที่สามเจ็ดเก้าอยู่ตัวที่สามนะครับ แปดสิบเก้าไปตัวที่สามเก้าสิบไปตัวที่สามนะครับ มันไม่ค่อยโฟกัสนะไปโฟกัสที่ปากกานะครับ ในปีนี้ผิดไปสิบเจ็ดนะฮะไอ้โทษถูก ผิดไปเจ็ดนะถูกสิบเจ็ดนะครับถูกสิบเจ็ด ก็ถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะ คนดูคนคนที่ติดตามอยู่แล้วขออภัยนะฮะสำหรับ ให้คนเข้าใหม่นะครับเพราะว่ามีท่านสมาชิกงวดนี้ก็สมัครมาหลายคนเหมือนกันนะครับ ครับเป็นสมาชิกมาหลายคนก็ขอบคุณนะฮะ ที่จริงนะผมหาสมาชิกเพราะว่าเพื่อนทำนี่ให้เยอะนะ มาต่อไปในปีที่ แปดห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองนะฮะงวดเก้าสิบเจ็ดถึงร้อยยี่สิบนะครับ ก็มาผิดงวดร้อยสี่ไปอยู่ที่สามร้อยเจ็ดอยู่ตัวที่สามนะครับ ตัววิ่งนะไปใช้ตัวเคลียร์ ร้อยสิบแปดร้อยสิบเก้าไปอยู่ตัวที่สี่อันนี้หลุดตัวสามเลยนะ ก็ ผิดผิดสองแถวหน้าผิดไปสี่สี่งวดนะถูกยี่สิบนะครับ ตอนนี้จะให้ดูในปีปัจจุบันนะปีหกสามนะครับ ร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับถึงร้อยสามสิบเอ็ดนะฮะ ลมพัด ผมผมรู้สึกอึดอัดท้องนะฮะทานอะไรเข้าไปก็ไม่รู้ <laughs> มันจะสึกอยู่แล้ว งวดงวดยี่สิบเอ็ดปีและเริ่มปีหกสามนะฮะถูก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 มาผิดนะฮะงวด งวดสุดท้ายที่ออกสิบหกมีนาคมนะครับแล้วก็หยุดไปสามงวดนะครับ ก็ถูกมาพอเปิดมางวดที่สิบหกพฤษภาคมนะผิดเลยนะฮะมาอยู่ตัวที่สาม ต่อมาก็ผิดนะเออต่อมาถูกแล้วก็ผิดสองงวดไปอยู่ตัวที่สามหมดเลยนะหกกับห้านะฮะ อ่าแล้วก็งวดนี้สองแปดหกนะถูกสองนะฮะหลักร้อยงวดที่แล้วถูกสามกับหนึ่งนะฮะสองตัวเลยใครวิ่งก็ถูก งวดใหม่ที่สองสี่ศูนย์หกนะฮะสองสี่ศูนย์หก ผมจะให้ดูอีกอีกชุดหนึ่งนะอีกชุดเปรียบเทียบกันงวดที่แล้วก็เปรียบเทียบกันนะครับ ขอไปนะครับ ผมพูดไม่ได้มีสคริปต์นะ คือพูดไปโดดๆเลยนะครับ ต่อไปให้ดูอีกชุดหนึ่ง มันก็ชุดนี้ก็เกี่ยวพันกันนะให้ให้ดูแค่สามแถวนะครับมีสามแถว เลขจะคล้ายกับชุดที่หนึ่งเพราะว่ามันมีสูตรที่เกี่ยวพันกันนะ อย่างน้อยก็สูตรคู่คี่ที่มันผูกพันกันนะ ผิดข้อที่สิบนะครับ อันนี้ก็ผิดไปสองแถวผิดไปสองงวดนะครับ ปีห้าเก้านะครับผิดยี่สิบเจ็ดอันนี้ดูเร็วหน่อยนะครับ สองแถวนะฮะ สองแถวสองแถวสองแถวนี่ ผิดไปเจ็ดงวดนะที่วงไว้นะหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดนะสองแถวหน้าผิดไปเจ็ดงวดคือตัววิ่งผิดไปเจ็ดงวดนะครับ ถ้าสามแถวนี่ผิดไปงวดเดียวนะฮะผิดงวดเดียว ผิดงวดไหนฮะสามแถว ผิดงวดยี่สิบเจ็ดนะครับ ต่อไปให้ดูในปีหกศูนย์นะฮะงวดสี่สิบเก้าถึงเจ็ดสิบสองนะครับ มีผิดสองแถวงวดห้าสอง ห้าหกงวดห้าเจ็ดผิดสามแถวนะครับ หกสิบสามผิดสองแถวหกสิบหกผิดสองแถวคู่หน้านะฮะ อ่าวันนี้ผิดสองแถวไปห้า ห้างวดนะฮะก็คือถูกวิ่ง ถูกวิ่งสิบเก้างวดนะครับส่วนสามแถวนี้ผิดงวดเดียวนะฮะพวกไหน งวดนี้นะฮะงวดห้าเจ็ด ต่อไปดูในปีหกหนึ่งนะงวดเจ็ดสิบสามถึงเก้าสิบหกนะครับ สองแถวมีผิดหนึ่ง งวดวิ่งนะเนี่ย ผิดงวดนี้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 ฮะ เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะครับก็ไปอยู่ไปตัวที่สามหมดเลยนะครับสามแถวจะไม่ผิดนะ มาแปดสิบเก้าก็ไปอยู่ตัวที่สามเก้าสิบอยู่ตัวที่สามนะครับ วันนี้สองแถวผิดไปเจ็ดงวดนะก็ถูกสิบเจ็ดนะครับ ถูกสิบเจ็ด เป็นยี่สิบสี่งวดส่วนสามแถวนี่ไม่ผิดเลยนะสามแถวไม่ผิดเลย ต่อไปในปีหกสิบเอ็ด หกสิบสองนะฮะ งวดเก้าเจ็ดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบนะ สามแถวผิดงวดร้อยนะครับสองแถวผิดงวดร้อยสี่ ก็ถูกยาวนะผิดร้อยสิบแปด สามแถวนะฮะร้อยสิบเก้าสามแถว อ่า ครับสองแถวผิดสี่งวดนะครับสามแถวผิดสองงวดนะครับ ต่อมาในปีปัจจุบันนะครับ ผิดงวดนี้นะฮะ เก้าหกเจ็ดนะครับ ผิดงวดนี้จะไปอยู่ที่สี่หมดเลยนะฮะ ให้อยู่ตัวที่สามขอโทษนะ วันนี้สองศูนย์สี่นะครับ สองศูนย์สี่ จะให้ดูชุดแรกนะฮะ ชุดแรกสองสี่ศูนย์นะ ชนกันสองศูนย์สี่นะครับ ชนกันที่เลขสองเลขศูนย์เลขสี่ ให้ดูอีกชุดหนึ่งครับชุดประกอบกันนะครับ ชุดนี้ให้ดูเฉพาะปีหกสามเลยนะ ดูสี่แถวเหมือนกันนะครับ ก็ชนศูนย์สองสี่หกนะครับเหมือนกับชุดแรกนะฮะ แต่ถ้าว่าเลขศูนย์อยู่หน้าเลขศูนย์อยู่เด่นนะฮะศูนย์สองสี่หกชุดแรกมันสองสี่ศูนย์หกนะครับ ชุดที่สองมันสองศูนย์สี่ ก็มีท่านสมาชิกขอหลักสิบห้าตัวหลักหน่วยห้าตัวขอตอบว่าไม่มีนะครับผมไม่ได้ทำนะฮะ มันไม่ได้มันไม่ผมไม่ได้ทำทุกอย่างเลยครับคุณขอมาเนี่ย เอาดูเท่าที่ให้กันแล้วกันนะ ดูเท่าที่ทำให้ได้นะครับ คือถ้าผมทำแล้วผมมั่นใจผมก็จะลงให้นะฮะถ้าไม่มั่นใจแล้วก็มันไม่ดีผมไม่ทำให้เพราะว่ามันผิดแล้วมันเสียเงิน อ่าโปรดเข้าใจด้วยนะครับ อันนี้ผมจะสรุปให้นะฮะเลขวิ่งงวดนี้นะครับมันมันมันยากเย็นง่ายยากพอสมควรกัน ตัวตัว <clears throat> ตัววิ่งที่สรุปให้ได้ก็คือ สองสี่ศูนย์นะครับสองสี่ศูนย์นะฮะ ที่จริงสี่มันก็ไม่ค่อยงามนะจริงๆสองเด่นที่สุดนะครับ ว่าที่จริงกับผมรักสองกับศูนย์แต่ใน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 สูตรแล้วเนี่ย บางบางบางสูตรเลขสี่มันหลุดไปอยู่ตัวท้ายนะฮะ อันนี้เจ็ดกับเก้ามาจากไหนเนื่องจากว่างวดนี้นะครับ คู่ระบบคู่คี่เนี่ยชุดหนึ่งกับชุดสองจะไม่เหมือนกันนะเมื่อเอาไปชนกับสูตร เอาไปชนกับสูตร สูตร สูตรหลักสูตรหลักนะสูตรเมนแล้วเนี่ย ไอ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 แถวสองเนี่ยไอคู่คี่เนี่ยมันตรงกับเลข ห้าเจ็ดเก้านะ ห้าเจ็ดเก้าแต่ชุดหนึ่งมันเป็นเจ็ดกับเก้านะครับ ผมก็เลยเอาเจ็ดกับเก้ามา สรุปว่างวดนี้เนี่ย เจ็ดกับเก้านี่จะเกิดน่าจะเกิดหน่วยสิบนะ ห้าเจ็ดเก้าเนี่ยเกิดหน่วยสิบนะครับ เพราะฉะนั้น เลขหลักสิบหลักหน่วยงวดนี้น่าจะเป็นเลขคู่กับเลขคี่นะครับคือจะออกคู่คี่คี่คู่นะครับ ส่วนหลักร้อยน่าจะเป็นเลขคู่นะครับ ถ้าหลักร้อยน่าจะเป็นเลขคู่มันก็อยู่ตรงศูนย์ สอง สี่ หกนะฮะให้ดูชุดนี้เป็นหลักแล้วกันนะฮะ หลักร้อยน่าจะเป็นศูนย์ สอง สี่ หกนะครับ ตอนนี้ก็เด่นอยู่ตรงสองกับสี่นะครับ แต่ที่จริงเลขสี่ผมไม่ค่อยชอบอะไรนะ ก็งวดนี้นะครับ ก็สรุปให้ตามนี้ก็แล้วกันนะฮะท่านก็ใช้วิจารณญาณดูว่าจะใช้อะไรดีนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับท่านสมาชิกที่สมัครให้มานะฮะผมได้ค่าสมัครไปใช้หนี้แทนเพื่อนเขาอ่ะ คือเรารับรับผิดชอบให้เขานะ ผมก็ไม่อยากจะเล่าให้ฟังนะ ทำเพื่อนคนนี้ทำเจ็บมากนะ ผมเป็นหนี้เพราะเขาต้องหลายแสนนะ คือเมื่อก่อนฝากเล่นหวยนะครับฝากเล่นหวย ไม่มีไม่พอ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 จะต้องถึงรอบจ่ายบินไม่ไม่มี แล้วเราก็ต้องไปกู้เงินให้ มา เปียวแชร์ไปแชร์ห้าพันเงินแสน ไม่ส่งเลย อ่าเราก็ต้องเราก็ส่งนะเพราะเราเราลงชื่อแชร์ให้ เขาก็ลงไม่มีใครให้เล่นนะเราก็ลงให้ผลที่สุด ผลที่สุดรับกรรมรับกรรม ได้สมาชิกมาก็ใช้หนี้เขาหมด แถมงวดที่แล้วถูกถูกหน่อยหนึ่ง เจ้าก็หักหักของเขาไปอีกเขาเป็นหนี้อยู่เจ้ามือหมื่นสี่นะเป็นหนี้จนเป็นปีแล้ว อยู่ๆเจ้ามาหักเราเฉยเลย เพราะเมื่อก่อนเราเคยส่งให้เขาใช่ไหม เอาส่งไว้ให้เขาแล้วก็ผมก็ บอกบอกบอกกับเจ้าเขาแล้วนะ ไม่ใช่เจ้าบอกบอกเขาผม ตรงนี้เขามาส่งเองแล้วกันนะผมไม่รับผิดชอบให้แล้ว อันนี้เขาก็เป็นหนี้กันอยู่ปีหนึ่งนะเป็นหนี้กันอยู่จนปีกว่าแล้วอยู่ๆงวดที่แล้วผมถูกนะผมถูก หักไปเลยหักไปอีกหมื่นสี่ตาย ผมเลย ไม่รู้จะว่ายังไง อันนี้จริงๆไม่ควรจะเล่าให้ท่านฟังนะก็พูดให้ฟังว่าเออ ที่ท่านสมัครสมาชิกมานี่ก็รวบรวมไปใช้หนี้เพราะว่า เป็นหนี้เพราะเขาเยอะนะทั้งลงแชร์ให้ทั้งอะไรให้ โอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีกันแล้วกันนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ